สวัสดีค่ะนักเรียน ครูชื่อครูพัฒน์ นางสาวพัทธิดารักษาอินทร์ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องหลักการอ่าน รายวิชาภาษาไทยเพิ่มเติม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ค่ะ การอ่านหนังสือไม่ว่าจะเป็นการอ่านออกเสียงหรืออ่านในใจ มิใช่สักแต่อ่านหนังสือออกเท่านั้น แต่ต้องมีคุณสมบัติของผู้ที่อ่านเป็นด้วย จึงจะทำให้การอ่านนั้นได้ความหมาย ได้อรรถรส ตรงตามจุดมุ่งหมายของผู้เขียน และลักษณะของผู้ที่อ่านเป็นนั้น ถือว่าเป็นผู้ที่มีประสิทธิภาพในการอ่าน ลักษณะของผู้ที่อ่านเป็น หนึ่ง อ่านแล้วรู้เรื่องราวได้ตลอดแจ่มแจ้ง สอง ได้รับรสชาติจากการอ่าน หมายถึงเมื่ออ่านเรื่องใดก็ตาม ย่อมเกิดความซาบซึ้งตามเนื้อหา สำนวน และวิธีการประพันธ์นั้นๆ เกิดอารมณ์ร่วมและมองเห็นภาพพจน์ตามที่ผู้ประพันธ์บรรยาย สาม วินิจฉัยคุณค่าของหนังสือที่อ่านได้ว่า มีคุณค่าหรือประโยชน์แง่ใด มีคุณค่ามากน้อยเพียงใด สี่ รู้จักนำสิ่งที่เป็นประโยชน์จากหนังสือที่อ่านมาใช้ได้เหมาะสมกับสถานการณ์ ห้า รู้จักเลือกหนังสือที่อ่านได้เหมาะสมตามความต้องการในแต่ละโอกาส หลักการอ่านออกเสียง หนึ่ง อ่านออกเสียงให้ถูกต้องและชัดเจน สอง อ่านให้ดังพอที่ผู้ฟังได้ยินทั่วถึง สาม อ่านให้เป็นเสียงพูดโดยธรรมชาติ สี่ รู้จักทอดจังหวะและหยุดหายใจเมื่อจบข้อความตอนหนึ่งๆ ห้า อ่านให้เข้าลักษณะของเนื้อเรื่อง หก อ่านออกเสียงและจังหวะให้เป็นไปตามเนื้อเรื่อง เช่น ดุหรือโกรธ ก็ทำเสียงแข็งและเร็ว ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับการคร่ำครวญ อ้อนวอน ก็ทอดเสียงให้ช้าลงเป็นต้น เจ็ด ถ้าเป็นเรื่องร้อยกรอง ต้องคำนึงถึงสิ่งต่อไปนี้ด้วย หนึ่ง สัมผัสครุลหุ ต้องอ่านให้ถูกต้อง สอง เน้นคำรับสัมผัสและอ่านเอื้อสัมผัสใน เพื่อเพิ่มความไพเราะ สาม อ่านให้ถูกต้องตามจังหวะและทำนองนิยม ตามลักษณะของร้อยกรองนั้นๆ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเนื้อหาวันนี้ พบกันใหม่บทเรียนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ